การนำเสนอชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC Professional Learning Community สายชั้นปฐมวัยปีที่ 3 เรื่องการพัฒนาทักษะการเขียนพยัญชนะไทยโดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สมาชิกภายในกลุ่มจำนวน 5 คน นางสาววราภรณ์ ทิสาใต้ นางบัวเงิน ศรีเงิน นางนันทาวนิช สุวรรณหงษ์ นางสิโรรัตน์ ดีศิลป์ นางสาวปุญญาพร อำนวย ที่มาและความสำคัญ จากการสังเกตนักเรียนโดยการตรวจแบบฝึกหัดและใบงานพบว่านักเรียนเขียนพยัญชนะไทยไม่ถูกต้อง บางคนลากเส้นไม่ถูกทิศทาง เขียนจากข้างหลังมาข้างหน้า บางคนเขียนแบบกลับหัวกลับด้าน เนื่องจากชั้นปฐมวัยปีที่ 3 ต้องเตรียมความพร้อมในการเขียนเพื่อที่เด็กจะขึ้นระดับชั้นประถมศึกษาต่อไป ในทีมจึงลงมติเลือกการพัฒนาทักษะการเขียนพยัญชนะไทยโดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวข้างต้น เมื่อทราบปัญหาแล้ว ทางทีมก็จัดทำคลิปวิดีโอตามแผนการสอน และส่งคลิปวิดีโอให้แก่นักเรียน ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มของห้องเรียน การตรวจสอบจะตรวจสอบจากใบงาน และแบบสังเกตพฤติกรรมที่ต้องการวัดตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ จากการดำเนินกิจกรรมชั้นปฐมวัยปีที่ 3/1 พบว่าเด็กใช้นิ้วมือในการลากเส้นตามพยัญชนะ เป็นการลากเส้นที่ไม่ต่อเนื่อง ทำให้เด็กไม่เกิดการพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมือกับตาไม่ต่อเนื่องกัน และพยัญชนะมีจำนวนน้อย เพื่อให้เกิดคุณภาพในการจัดกิจกรรม จึงปรับอุปกรณ์ คือการใช้ก้านสำลีลากเส้นตามพยัญชนะ แทนการลากเส้นด้วยนิ้วมือ และเพิ่มพยัญชนะให้มีจำนวนที่มากขึ้น ให้เด็กได้ทำซ้ำๆหลายครั้ง เพื่อเกิดการจดจำของเด็กตามข้อเสนอแนะของกลุ่ม PLC หลังจากการจัดกิจกรรมชั้นปฐมวัยปีที่ 3/2 พบว่าเด็กใช้ก้านสำลีจุดสีตามพยัญชนะ เป็นการลากเส้นที่ไม่ต่อเนื่อง ทำให้เด็กไม่เกิดการพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมือกับตาไม่ต่อเนื่องกัน เพื่อให้เกิดคุณภาพในการจัดกิจกรรม จึงเปลี่ยนวิธีการจากการจุดสีตามเส้นประให้เป็นการลากเส้นอย่างต่อเนื่องจากก้านสำลี ตามข้อเสนอแนะของกลุ่ม PLC หลังจากการจัดกิจกรรม ชั้นปฐมวัยปีที่ 3/3 พบว่า เด็กใช้ก้านสำลีจุดสีตามพยัญชนะซ้ำๆ วนไปวนมาหลายรอบ ทำให้เด็กเกิดการสับสนในทิศทางของพยัญชนะที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดคุณภาพในการจัดกิจกรรม จึงปรับอุปกรณ์คือ การใช้เชือกไหมพรม ขดตามพยัญชนะแทนการจุดสีจากก้านสำลีตามข้อเสนอแนะของกลุ่ม PLC ตัวอย่างการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/1 ตัวอย่างคลิปการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/2 ตัวอย่างการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/3 วงรอบที่ 2 ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยมีผู้เชี่ยวชาญร่วมเสนอแนะ หลังการจัดกิจกรรมชั้นปฐมวัยปีที่ 3/1 พบว่า ขั้นการสอนยังขาดสื่อที่จะให้เด็กฝึกลากเส้นให้ถูกต้องตามทิศทาง เพื่อให้เกิดคุณภาพในการจัดกิจกรรมมากขึ้น จึงเพิ่มบัตรภาพพยัญชนะ เพื่อให้เด็กได้ฝึกลากเส้นตามทิศทางที่ถูกต้อง ตามข้อเสนอแนะของกลุ่ม PLC หลังการจัดกิจกรรมชั้นปฐมวัยปีที่ 3/2 พบว่า การทำกิจกรรมการลากเส้นตามทิศทางของพยัญชนะที่ถูกต้องยังขาดความน่าสนใจ ความตื่นเต้น และการอยากทำกิจกรรมของเด็ก เพื่อให้เกิดคุณภาพในการจัดกิจกรรม จึงเพิ่มอุปกรณ์คือสีน้ำให้เด็กหลากหลายสี เพื่อให้เกิดความน่าสนใจในการทำกิจกรรม กระตุ้นให้เด็กอยากทำกิจกรรม ตามข้อเสนอแนะของกลุ่ม PLC หลังการจัดกิจกรรม ชั้นปฐมวัยปีที่ 3/3 พบว่า เด็กใช้เชือกไหมพรม ขดตามพยัญชนะ เชือกไหมพรมไม่ค่อยติดกับกาว หลุดง่าย และยากในการขดเชือกตามทิศทางของพยัญชนะ เพื่อให้เกิดคุณภาพในการจัดกิจกรรมมากขึ้น จึงปรับสื่ออุปกรณ์ในการทำใหม่ เพื่อให้ง่ายในการทำกิจกรรม และมีความชัดเจนมากขึ้น ตามข้อเสนอแนะของกลุ่ม PLC ตัวอย่างการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/1 ตัวอย่างคลิปการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/2 ตัวอย่างการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/3 วงรอบที่ 3 ดำเนินกิจกรรม โดยมีท่านผู้อำนวยการร่วมเสนอแนะ หลังการจัดกิจกรรม วงรอบที่ 3 ทั้ง 3 ห้องเรียนพบว่าใบกิจกรรมยังขาดการฝึกลากเส้นด้วยดินสอ เพื่อให้เกิดคุณภาพในการจัดกิจกรรม จึงเพิ่มแบบฝึกการเขียนพยัญชนะโดยใช้ดินสอ เพื่อให้เด็กได้ลากเส้นตามทิศทางที่ถูกต้องตามข้อเสนอแนะของกลุ่ม PLC ตัวอย่างการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/1 ตัวอย่างคลิปการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/2 ตัวอย่างการสอนชั้นปฐมวัยปีที่ 3/3 ผลการดำเนินกิจกรรม เด็กสามารถเขียนพยัญชนะไทยได้ถูกต้องขึ้นทุกตัว เกิดความมั่นใจในการเขียน และสามารถใช้กล้ามเนื้อมือได้ประสานสัมพันธ์กันกับตา การทำซ้ำๆทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น